กราบสวัสดีท่านผู้ชมจ้า กราบสวัสดีเอฟซีสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ย กลับมาสู่ช่องเด้อพี่น้อง คุยไปตามสบายคุณนายอีเนาะจ้าเนาะ เพื่อนน่ะ เพื่อนน่ะ ลองเอาหญ้าหวานมาให้มันกินพี่น้อง มันก็กินอยู่ตั๊วล่ะ เป็นครั้งแรกเด้อจ้าที่กระต่ายสองตัวนี้นี่กินหญ้า บ่เคยกินจักเทื่อ มีแต่กินหญ้าแห้ง อันนี้หญ้าหวานจ้า หญ้าหวานอยู่สวน เอามาลองให้มันกัดกินอยู่ มันก็กินอยู่ตั๊วล่ะ เบิ่ง พวนน่ะ เพิ่นกินโชว์ อังเปา อังเปากินโชว์แล้ว พวนน่ะ พวนน่ะ เออ บักหล่าคือได้ใจแม่แท้ว่า พวน พวนน่ะ เพิ่นอิ่ม ขอบคุณเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามากดติดตามให้เนาะจ้าเนาะ เออ พวนน่ะ <coughs> เอา มาพี้แล้วบาดนี้ ยูโร ยูโรมาสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็วนี่ งวดนี้สิบอกหวยตัวใดน้อ กระต่ายสองตัวนี่
นอนเหรอ
ฮะ คาบเลขให้แม่ถืกสามงวด งวดสิไปนี่คาบอีกเด้อ ยูโรเอ้ย บาดนี้ <laughs> บักยูโรคาบตัวใดก็เลข 8 บ่
เหรอ
ยูโรเลข 8 อังเปาเลข 3 ไปออกหวยลาวซ้ำพี่น้อง 8338
มื้อนี้เลขลาวออก
<coughs> เลขลาวออกตัวใดล่ะ
เลขลาวออกมื้อนี้ บ่รู้
เออ ปวด เอ้ย เบิ่งเพิ่นกินนะพุ่น คักแน่บ่ เอาไปหอพักกะเอาไปนำล่ะพี่น้องเอ้ย พอได้เป็นหมู่ ไปอยู่อพาร์ตเมนต์ ไปโรงเรียน บัดนี้บ่มีหมู่กะเอากระต่ายเป็นหมู่ละบาดนี้ <laughs> ยามนั้นก็ออกไปย่างอยู่สวนสาธารณะติล่ะ เอาผูกคอมันนำบ่เห็น
บ่
คืออุ้มลงไป
อุ้มลงเลย
ยามเพิ่นออกไปออกกำลังกาย เพิ่นก็เอากระต่ายออกไปนำพี่น้องเอ้ย เบิ่ง มื้อวานนี่ก็ออกไปส่องเบิ่งไฮ่อ้อยไฮ่มันพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกคังบ่พอสิเปียก พอสิได้หว่านปุ๋ยดอกพี่น้อง มื้อนี้อากาศก็ค่อนข้างหนาวอยู่จ้า ขอบคุณ FC สุผู้สุคนเด้อจ้าที่เข้ามาคอมเมนต์ให้เนาะจ้าเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอลาพี่น้องแล้วเด้อ บาดนี้จั่งมาพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าเด้อ ร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคน บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเร็วยูโร บ๊ายบายเพิ่นก่อนเร็ว บ๊ายบาย พะนาบักยูโร